ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้ พ่ออยู่ตรงนี้ ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่างให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเม็ดเดียวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป
เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว
ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่า เรารักพ่อ แค่ไหน
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือพระนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ กราบ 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 ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีกล่าวคำถวายอุโบสถ สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายอุโบสถในวันนี้คือ กัลยาณมิตร สาหร่าย ด่านวนิช หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภันเตสังโฆปฏิชานาตุ มยัง เอตังอุโปสถาคารัง สะปะริวารังอายติงพุทธ สาสนัสสะ อติโรจนายะ สังคัสสะนิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยังพุทธัสสะปูชนัตถายะ อุโปสถาคารัสสะ ทานัสสะอนิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจะปิยชนานังทีฆรตังหิตายะ สุขายะนิพพานายะจะสังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงรับทราบข้าพเจ้าทั้งหลายขอมอบถวายอุโบสถ พร้อมกับของบริวารนี้แด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาสืบไป ขออานิสงส์ แห่งการสร้างถวายอุโบสถเพื่อเป็นพุทธบูชานี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ
ขอเจริญพร คุณโยมกัลยาณมิตรสาหร่ายด่านวนิช วันนี้คุณโยมก็ได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญกุศลด้วยการถวายอุโบสถถวายโบสถ์แด่พระภิกษุสามเณรที่สถาบัน ดี ซี ไอ ก่อนที่คุณโยมจะได้รับพรพระ ก็ขอให้คุณโยมหลับตารวมใจตามตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศล ที่วันนี้คุณโยมได้ตั้งใจมาสั่งสมอบรมกันนะดอกบัวแย้มบานรับแสงอาทิตย์อุทัยในยามเช้า ย่อมงดงามด้วยเหตุสองประการ ประการแรก บัวนั้นเป็นบัวพันธุ์ดี ดอกจึงมีสีที่งดงาม ประการที่สอง บัวนั้นมีน้ำและโคลนตมคอยหล่อเลี้ยง พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน จะเจริญงอกงามได้ในพระพุทธศาสนา ก็เหตุสองประการ คือ ประการแรก พระภิกษุสามเณรมีความศรัทธา เลื่อมใสในพระรัตนตรัย และมีความตั้งใจที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง ประการที่สอง พระภิกษุสามเณรต้องอาศัยปัจจัยสี่ อันควรแก่สมณะบริโภค ซึ่งท่านทานบดีผู้มีจิตเลื่อมใสศรัทธานำมาอุปถากบำรุงเลี้ยง ท่านจึงมีเวลาศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้ฝึกฝนอบรมตนเองจนเป็นเนื้อนาบุญให้แก่ชาวโลก วันนี้ญาติโยมสาธุชนก็ได้ตั้งใจร่วมบุญกฐินอาคารปฏิบัติธรรม สถาบันธรรมชัย ซึ่งจะใช้เป็นที่สวดมนต์ทำวัด ฝึกฝนอบรมตนเองใช้เป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรม มีการบวช มีการเข้าพรรษาออกพรรษาเป็นต้น บุญกุศลนี้ญาติโยมก็จะได้รับทุกๆวัน เนื่องจากว่าอาคารปฏิบัติธรรมแห่งนี้ใช้เป็นที่สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น พระภิกษุสามเณรท่านก็ได้ใช้สถานที่ที่คุณโยมได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ได้สละปัจจัยที่หามาได้โดยยาก เพราะฉะนั้นบุญกุศลใดก็ตามที่พระภิกษุสามเณร ท่านได้ตั้งใจสั่งสมอบรม ตั้งแต่ยังเป็นพระนิสิตจนกระทั่ง ท่านได้ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งในและต่างประเทศ บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง ก็จะเกิดขึ้นแก่คุณโยมด้วย เช่นเดียวกัน เพราะว่าคุณโยมเป็นผู้ที่สนับสนุน ให้พระภิกษุสามเณร ได้มีสถานที่มีอาคารปฏิบัติธรรมนั่นเอง คณะสงฆ์ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ในจิตอันเป็นกุศล ที่ทุกท่าน ได้ตั้งใจมาร่วมบุญกฐิน อาคารปฏิบัติธรรมสถาบันธรรมชัยในครั้งนี้ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้ตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีธรรมแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตชีโว และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง รวมกระทั่ง บุญบารมีธรรมของพระภิกษุสามเณรที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้คุณโยมจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน ให้เจริญยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ค้ำจุนพระพุทธศาสนา เมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิภาวนา ก็ให้มีใจหยุดใจนิ่ง ให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สา ธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และรับพรเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา เตภวัตวันตารายโย สุขี ทิ กายุโกภวะสัมพิ ติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ติกายุโกภวะสัมพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินา
สตุมา
เตภวัตวันตารายโย สุขี ติกา ยุโกภวะอภิวาทนาเส เลสนิจาวุฒาปจายโนจ ตารโอธัมมา วันทันติอายุโน สุขัง อาลัง รัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสะ ตุคาโร คาพยาเว รา
โส กาสัน
ตุจุปันทวาเนกา อันตรายาปิเวนาสันโตอาเสสะโตจยสินทิ
ทานังลาภัง
โสนทิภาคยังโสขังบาลังเสริอายุจวันโนจะโพ คังวุติจยสวาสตวาสาจา ยุชาชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังคลา ราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเว นัสตาโส ติภวันตุเตภวตุสาพมัง อารังราคันตุสาพเทวตาสาพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสาพมังคลาราคันตุสาพเทวตาสาพสังฆา นุ อาเวนัสตาโสติ อาวันตุเต
สาธุ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญจะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง บุญคือกำลัง อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ บุญคอยนำทางชีวิต จากวันนี้ สร้างบุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหน มากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง สร้าง บุญกันไว้มันไว้ไม่ทิ้งกัน หัวใจเรานั้นต่างผูกพันอยู่กับบุญ จะต่างกันเพียงไหนมากน้อยไม่สำคัญ ทุ่มกันสุดแรงกำลัง บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง เท่านั้น เท่านั้น บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง